สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Terbikeshop พามาชมรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ นั่นก็คือ Honda CB หกห้าศูนย์ F ปี สิบแปด นะครับ สีสวยมากเลย อ่า เรามาชมกันดีกว่า คันนี้มีของแต่งอะไรมาบ้างนะครับ อ่า อย่างแรกนะครับ ชิวหน้าของ เค ทู นะครับผม สวยๆแน่นอนนะ มีไฟเลี้ยวแต่งมาให้ด้วยนะครับ มี อ่ากระจกข้างนะครับ รับประกันได้เลยว่ามองเห็นแน่นอนนะฮะ อ่า ปลอกแฮนด์โนมิโนครับผม อ่า ยางหน้าเหลือๆเต็มๆครับผม จานดิสเบรกเหลือแน่ๆครับผม อ่า มีกำหม้อน้ำมาให้ด้วยนะครับ อ่า อ่า กันล้มนะครับผม อ่า กันล้มแต่งไม่ให้มานะครับผม อ่า ชุดแฟริ่งยังสวยๆนะครับ ชุดแฟริ่งสวยๆเลยทีเดียว อ่า มีกันลื่นถังมาให้ด้วยนะครับ อ่า ดูได้เลยครับว่าสีสวยขนาดไหนนะฮะ อ่า มีกันดีดมาให้ด้วยนะครับผม คันนี้ ท้ายสั้นแต่งครับผม อ่า ยังเป็น อ่า ยังเป็นของ Continental นะครับผม อ่า ยางเหลือๆนะครับ สามารถออกทริปเทโค้งได้สบายแน่นอนนะครับผม สเตอร์นะครับ โซ่สเตอร์เหลือๆ สามารถออกทริปได้อีกยาวๆเลยทีเดียวนะครับวัยรุ่นของผม อ่า เรามาดู อ่า ชุดสีฝั่งนี้นะครับ สวยๆทีเดียวนะครับ อ่า เราไปดูกันดีกว่าว่าคันนี้วิ่งมาแล้วกี่กิโลนะครับ โอ้กดให้ อ่า วิ่งมาเพียงหนึ่งหมื่นสามพันกว่า นิดๆเองนะครับ <coughs> ขออภัยด้วย ครับ วิ่งมาแค่สามหมื่นสามนะครับ วิ่งน้อยมากๆเลยครับ อ่า เรามาฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่าว่าคันนี้ท่อเป็นไง คันนี้จะเป็นท่อเดิมๆเลยนะครับ อ่า รถเดิมๆนะครับ สามารถออกทริปได้สบายๆนะครับ เสียงอาจจะไม่รบกวนชาวบ้านแน่นอนนะฮะ อ่า ซี บี หกห้าศูนย์ F ปี สิบแปด คันนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน แปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผม อ่า คันนี้เขาบอกเลยว่าถูกใจวัยรุ่นแน่นอน เพราะเริ่มต้นออกรถเพียง ฟรีดาวน์เท่านั้นนะครับผม อ่า ถ้าสนใจรถนะครับ สามารถเข้ามาดูได้ที่ร้าน Terbikeshop นะครับผม หรือเข้ามาที่เพจร้าน Terbikeshop นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับ ร้านตั้งอยู่หน้าหน้าหมู่บ้านพฤกษานะครับผม อยู่เยื้องๆกับ โตโยต้าหนองจอกนะครับผม หรือสนใจเข้ามาชมรถติดต่อได้ที่เบอร์หน้าเพจร้านได้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย